ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าประธานาธิบดีคนที่ 45 ที่กลับมาใหม่หรือ 47 ดี แต่เอาเป็นว่าเขาก้าวเข้ามาแล้วเวอร์ชัน 2.0 หนึ่งในสิ่งที่เขาประกาศเอาไว้ครับ ก็คือว่าประเทศใดก็ตามที่ได้ดุลการค้าในการค้ากับสหรัฐอเมริกา เขาจะต้องมีมาตรการด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเฟิร์นก็คือได้ไปคุยที่มหาวิทยาลัยครบรอบ 100 ปีมหาวิทยาลัยดุกนะครับแล้วก็คุยเรื่องประวัติศาสตร์ 100 ปีสหรัฐทำให้ได้รู้นะครับว่าประเทศไทยเป็นคู่ค้าอันดับที่ 19 ของ US คือเราใหญ่พอสมควรที่เป็นคู่ค้าเขาแต่ไม่แต่เพียงแค่นั้นครับ
ค่ะ
เราได้ดุลการค้าเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับที่ 12 เวลาค้าขายกับเขาด้วย ก็มีความหมายว่าอยู่ในเรดาร์เขา ประเด็นคือตอนนี้เมื่อทรัมป์เข้ามาแล้วโดยธรรมชาตินะครับพอมีการ sworn in หรือสาบานตนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็จะกำหนดเอาไว้วันที่ 20 มกราคมนี้ ครั้งนี้ในการผ่านกฎหมายของทรัมป์เนี่ยจะง่ายมาก เพราะว่า Red Sweep กล่าวคือเป็นฝ่ายบริหารด้วยมี Executive Power ในมือ นอกจากนี้สภาสูงสภาล่างก็เป็นสีแดงก็เป็น Republican ด้วย โดยธรรมชาติ 100 วันแรกครับ the first 100 days สำคัญเป็นอย่างยิ่ง มาดูกันบ้างนะครับว่าแล้วเขาจะเดินหน้าตามที่เขาพูดคุยในประเด็นนี้บ้างหรือไม่ ถ้ามันมีจริงและจะส่งผลกระทบต่อไทยอย่างไรกันบ้างนะครับ ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยระบุนะครับบอกว่าในระยะสั้นเองไทยน่าจะรับประโยชน์ก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ การที่ทรัมป์เองมีการตั้งกำแพงภาษีต่อจีน ก็แสดงว่าจะต้องมีการนำเข้าจากประเทศอื่น และไทยเองก็น่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่เขาอาจจะต้องนำเข้าเพื่อเป็นการทดแทนสินค้าจากจีน มีอะไรบ้างเซมิคอนดักเตอร์โซลาร์เซลล์ถุงมือยาง น้ำผลไม้ อุปกรณ์โทรทัศน์ PCA แล้วของเล่นแบบนี้เป็นต้น อย่างไรก็ตามครับ ระยะข้างหน้า สินค้าส่งออกบ้านเราอาจมีความเสี่ยงเจอกับมาตรการปรับภาษีศุลกากรขาเข้าสู่สหรัฐของทรัมป์เพราะบ้านเราเองมียอดนะครับเราได้ยอดดุลการค้าเนี่ยเกินดุลกับสหรัฐเป็นอันดับที่ 12 ในข้อมูลจากปีที่แล้ว จากบรรดาคู่ค้าทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ก่อนหน้านี้เองนะครับทางด้านของประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ก็คือคุณสนั่นอังอุบลกุลได้บอกว่านโยบาย America First มาเป็นอันดับแรกทรัมป์เองคงจะเพ่งเล็งไปที่ประเทศที่ได้ดุลการค้า สิ่งนี้เองครับถือเป็นความเสี่ยงต่อสินค้าไทยนะครับที่เกินดุลกับสหรัฐอเมริกา ทีนี้ไปดูกันบ้างนะครับว่าตามข้อมูลกระทรวงพาณิชย์แสดงเห็นนะครับว่าการส่งออกสินค้าไทยไปสหรัฐเติบโตอย่างต่อเนื่องเลย โดยเฉพาะปีที่ผ่านมา 2023 มูลค่าการส่งออกไปยังสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ 48,352 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 17% เลยนะครับของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดของประเทศไทย มาดู 9 เดือนแรกของปีนี้กันบ้างนะครับคุณพูนพงษ์นายนาภากรเป็นผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ครับบอกว่าการส่งออกไทยไปยังสหรัฐมูลค่าเนี่ย 40,611 ล้านดอลลาร์สหรัฐถือเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับ 18.2 ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดเลย แสดงว่าสหรัฐเป็นตลาดส่งออก อันดับที่ 1 ของไทยเลย ไปดูอีกค่ายหนึ่งกันบ้างครับ SCB EIC ประเมินผลกระทบจากนโยบายของทรัมป์เวอร์ชัน 2.0 บอกว่าการส่งออกสินค้าและการลงทุนภาคเอกชนไทยได้รับผลกระทบมากที่สุดจากมาตรการกีดกันทางการค้า และการลงทุนที่เพิ่มขึ้นมา GDP ของไทยนะครับในปีหน้าเป็นไปได้ว่าอาจจะปรับตัวลดลงจากนโยบายที่เข้มขึ้น กับประเทศที่ได้ดุลการค้าจากสหรัฐอย่างเช่นกรณีของไทยลงไป 0.5% เทียบกับแนวโน้มเดิมนะครับที่มีการประมาณการกันเอาไว้ก่อนรู้ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ SCB EIC คาดการณ์บอกว่ามูลค่าการส่งออกไทยในปีหน้า 2025 น่าจะปรับตัวลดลงราว 0.8 ถึง 1% เนื่องจากปัจจัยดังกล่าวปัจจัยต่างๆดังต่อไปนี้ 1 ครับสินค้าไทยที่ส่งออกไปยัง US จะถูกเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มเติมขึ้น 2. สินค้าจีนที่ส่งออกไปยังสหรัฐก็จะต้องลดลง จีนต้องมีการปรับทิศทางครับหรือว่า divert สินค้าเนี่ยไปที่ตลาดอื่นๆ เพื่อระบายอุปทานของเขาทำให้การส่งออกไทยเจอการแข่งขันที่เยอะขึ้น 3 ครับภาวะ over capacity นะครับกล่าวคือพูดง่ายมีพื้นฐานการผลิตที่เยอะนะครับดังนั้นก็เลยต้องมีการผลิตเยอะจะรุนแรงมากขึ้นนะครับและตลาดของเขาเองไม่สามารถที่จะดูดซับอุปทานเหล่านี้ได้ก็ต้องระบายสินค้าออกไปก็จะไปกดดันภาคการผลิตไทยบ้านเราไปอีกทอดหนึ่งทีนี้ด้านการลงทุนครับ SCB EIC คาดการณ์ว่าการลงทุนภาคเอกชนไทยในปีหน้า 2025 ครับจะมีการปรับตัวลดลง 0.4 ถึง 0.5% เนื่องจากปัจจัยต่างๆดังต่อไปนี้ 2 ปัจจัย 1. นักลงทุนต่างชาติมีแนวโน้มชะลอการลงทุนครับเพื่อรอความชัดเจน wait and see ทำให้การย้ายฐานการผลิตเข้ามาในบ้านเราจะยังไม่เกิดขึ้นในระยะสั้นหรือว่านะครับอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าค่อนข้างช้าถัดมาครับระยะต่อไปแม้ว่าไทยอาจจะรับผลประโยชน์จากการที่นะครับจีนเองมีการย้ายฐานการผลิตแต่การย้ายฐานการลงทุนจากสหรัฐอาจมีความเสี่ยงเพิ่มเติมขึ้นตามนโยบายกีดกันของสหรัฐที่ต้องการดึงการลงทุนของเขาเนี่ยกลับไปยังประเทศแม่ก็คือที่สหรัฐอเมริกาตามนโยบาย America First ของโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละครับ
ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ